สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม PUBG นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น PUBG มาจริงไม่มายิงเลย ไม่ลงตรง ลงตรงนี้เลย ให้รู้กันไปเลย ตอนนี้ก็ มันผมจะนานๆที่จะมาเล่นนะแต่ว่าเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะเดี๋ยวช่วงนี้ผมจะลงแต่ ผมจะลงแต่คลิป PUBG แล้วผมจะลองฝึก ผมอยากจะฝึก PUBG อ่ะเล่นให้เก่งๆไปเลยอ่ะเพราะว่าช่วงนี้แบบ เป็นช่วงแบบ ยุคเป็นช่วงที่ผมกำลังฝึกฝนอยู่นะ ตอนนี้ผมเล่นกากหรืออะไรก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับ ช่วงนี้ผมยังอยู่ในช่วงฝึกตัวอยู่นะ ไอ้ ลงคนเดียวว่ายังไงมีคนลงมาอยู่ เดี๋ยวเราก็จะ เริ่มมาแล้วก็จะลุดคอเฮ้ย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  ต่อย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  ต่อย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  เรียบร้อยครับล่วงไปหนึ่งล่วงไปหนึ่งล่วงไปหนึ่ง เฮ้ยเก็บเก็บเก็บ ไปไหนแล้วมันไปไหนแล้วผมเดี๋ยวผมต้องไปเก็บเขาก่อน โอ้ยไม่ได้เล่นนานโหก็ไม่กล้องมันไว้ขนาดนี้ เดี๋ยวเรา เฮ้ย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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เจ๊งจริงเลยเก็บไปหนึ่งเก็บไปหนึ่ง อันนี้น่าจะบอทนะผมว่าถ้าเป็นคนเมื่อกี้ผมน่าจะตายแล้ว น่าจะเจอบอทนะเมื่อกี้ อย่าดูแล้วก็อย่าดูถูกบอทเกมนะครับบอทเกมนี้แบบ พัฒนาไปไกลมากเลยแบบเหมือนคนมากเลยอะแต่ว่า มันก็ยังพอดูออกอะแบบเขาแบบยิงเราไม่ตายในทันทีนะ แล้วก็เหมือนบอทเราจะชุบเพื่อนไม่ได้นะครับ ก็ดูดูง่ายๆแบบถ้าเรายิงเขาล้มเราแบบเพื่อนเขาไม่มาช่วยบอทแน่นอน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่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 ยิงยิงยิงเฮ้ย เนี่ยอันนี้บอทแน่นอนถ้าเมื่อกี้เขาเป็นคนอะยิงผมตายแล้วเมื่อกี้ บอทแน่นอนครับ บอทแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดเสียงเกมก่อน ตอนนี้ผมแบบไม่ได้ยินอะไรเลยนะ ผมปรับเสียงไว้เบามากกลัวเสียงจะดังเกินไปนะครับ อาจจะต้องเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมีคนด้านหน้ามีคนด้านหน้า อาจจะต้องใช้ คันสอน จริงเข้าไป เดี๋ยวเดี๋ยวผมรูดของกันดีกว่าเฮ้ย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 ใจเย็นนะใจเย็นนะ ใจเย็นนะเพื่อนนะ คุยคุยกันได้นะ เฮ้ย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  เออ ตรงตรงตรง เหมือนจะมีคนยิงกันอยู่ตรงทิศ เอ็น ดับเบิลยู นะแต่ผมไม่รู้แหละตอนนี้ผมรูทของ ผมเข้าไปชาร์จเลยดีกว่า เข้าไปชาร์จเลย ไม่จริงโอ้ยโอ้ยเข้ามาเข้ามาเข้ามา เข้ามาเข้ามากูจะตายจะตายยวนยวนเกือบแล้วเกือบแล้วเฮ้ยอุ้ยอุ้ยมาเต็มเลยมาเต็มเลย โอ้ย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  นี่นี่เก็บไปหนึ่งผมผมผมยิงน็อกไปหนึ่งยิงน็อกไปหนึ่ง เดี๋ยวกระสุนมาเยอะ ได้กระสุนมาเยอะกระสุนมาเยอะ เราตั้งรับ เขาอยู่กันหลายคน โอ้ยเนี่ยเต็มเลยเนี่ย เท้าเต็มเลย ยิงยิงยิง เขาไม่เห็นเขาไม่เห็น เออออกมาละ เฮ้ย จริง เอ้ยล้ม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  ล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่ง ล้มหนึ่งครับล้มหนึ่ง ล้มไปหนึ่งแล้ว โอ้ยอะไรเนี่ย มันกระสุนมาจากรอบทิศ กระสุนรอบทิศเลย ปีนไปบนหลังคา โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ๊ะมันอยู่ตรงไหน อุ้ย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  มันอยู่แถวนี้แหละเดี๋ยวผมเก็บปืนก่อน เฮ้ยเห็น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  คนอยู่ตรงนั้นเนี่ยคนนี่คนอยู่บ้านนั้นเนี่ยคนอยู่บ้านนั้น เฮ้ยผมเห็นเหมือนจะมีคนอยู่แถวนี้ คนเยอะมากเลยนะเมืองนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ยิงเข้าหัวเข้าหัว ตายหนึ่งตายหนึ่ง มันโหดมันโหด เอ๊ะสิ มีใครอยู่แถวนี้หรือเปล่า ผมได้ยินเสียงปืนอยู่ตรงนู้น ว่าทำไมกระสุนเยอะจังเลย มันยิงผมไม่ชักเลยเหรอ ไหนโอ้ยยังไงยังไง ยิง เฮ้ยอุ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 ้ยเกือบตายเกือบตายเกือบตายอันนี้แต่ละคนนะยิงอย่างแม่นเลยอ่ะ ยิงโคตรแม่นเลย เราจะวิ่งมานะเดี๋ยวผมรอรอ เออมาเข้าชาร์จแล้วเข้ามาชาร์จแล้ว เข้ามาชาร์จเข้ามาชาร์จ เข้ามาชาร์จบ้านเข้ามาชาร์จบ้าน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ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 ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพันก่อนพันก่อน พัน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  บอด เฮ้ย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 ยิงมาจากไหนเนี่ย โอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งพันอย่าเพิ่งพัน เดี๋ยวผมกระโดดอ้อมหลังเลยว่ะ อึ๊บ เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเยอะเดือดมากเดือดมาก โอ้มาไม่พักเลย ลงสนามครั้งก็ยังเดือดเลย เฮ้ยยวน เก็บของเก็บของ กินน้ำยากินยากระป๋องกิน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  อ่าตอนนี้เราอยู่กลางวง โอเคตอนนี้เราอยู่ประมาณกลางวงนะผมว่าน่าจะอยู่อีกสักพักนึงแหละ กับตอนนี้ของก็เริ่มฟูละ เตรียมปืนไว้ให้พร้อม เจอใครโอ้ยคูณแปด ที่คูณแปดจะใส่ปืนไม่ได้ ถ้าคุณเล่นมาแบบเวอร์ชันเก่าๆจะจำได้ว่า M เอ็ม สี่ สามารถใส่คูณแปดได้นะเมื่อก่อนอะ แบบเก่าด้วยอะ เอ็ม สี่ ใส่คูณแปดได้โคตรโกงอะ แต่นี้ใส่คูณแปดไม่ได้แล้ว เฮ้ยรถรถรถ รถมารถมา เสียงรถอยู่ใกล้มาก รถอยู่ใกล้มาก เอรถไปแล้ว รถไปแล้วไง แต่ว่าถ้าผมยิงก็มันมันน่าจะขับมาหาเลยนะดูทรงแล้วเนี่ย เกมนี้มันโหดมากผมมันมันจะมีบอทขับรถแล้วแบบขับรถพาเพื่อนมาขับมาไล่เรายิงเลยนะ อันนั้นก็เป็นบอทเหมือนกันนะครับบอทโหดมาก ขับรถไล่ยิง เดี๋ยวนะ ตอนนี้ผมต้องการซื้อคูณสี่ เอ่อนี่ อันไหนคูณสี่ใช่ไม่ใช่ นี่ เราก็จะใช้อุ้ยไอ้ปืนนี้ของดีใช้เลย อย่างนี้อันนี้ก็เป็นปืนที่ผมชอบใช้ เพราะกระสุนมันเยอะแล้วมันก็ยิงแม่นมาก เฮ้ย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  เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยตกใจหมดเลย มันไม่ใช่คนนะเมื่อกี้ผมตายละ โหตกใจหมดเลยโหพี่ชาย มาแบบไม่พูดไม่จาเปิดมาจริงเลย ผมบอกแล้วผมบอกแล้วบอทมันโหดได้ บอกเกมเนี้ยแต่มันก็ยังแต่มันยังปราณีผมอยู่นะ แต่เกมมันยังปราณีอยู่นะ มันยิงผมไม่ตายมันยังไว้ชีวิตผมอยู่ ผมมาอยู่กลางวงเลยว่ะ ไปไปแคมป์อยู่กลางวง แต่ว่าเราเราเราจริงๆเราเล่นแบบไล่คิวอะไรก็ได้นะแบบ แรงเรายังไม่สูงขนาดนั้นนะมันเจอแต่บอทอยู่แล้ว เล่นเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไล่ยิงบอท เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยใครอยู่ในนี้เนี่ย ใครอยู่ในนี้ คนอยู่ในบ้านนี่เหรอ กระสุนเจ็ดอ่ะ ผมจำเสียงปืนได้ มันยิงมาจากไหนวะ เว้ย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 โอ้เนี่ยเนี่ย นี่มันยิงมาตรงนี้ไง มันยิงจากตรงนี้ไงตายซะมันจะมีเพื่อนเขาอีกคนนึงแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนผมขึ้นปืนบ้านก่อนเดี๋ยวตาย เผื่อเขามาชาร์จ ไหน ฮึบ ฮึบ ผมรอยิงละ เอ๊ะ ยิงมาจากไหนวะเนี่ย ฮึบฮึบฮึบมันต้องวางแผนนี่ปีน อ้าว โอ้ยแผนแตกแผนแตก แผนแตกครับแผนแตก มันอยู่ตรงไหนเนี่ย อุ้ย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 มันมามันมามันมา โอ้ยยิงโอ้ยปืนลั่นปืนลั่น นี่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 ไอ้มันตายมันตายอันนี้ทีมมันตายหมดแล้วแล้วอีกตัวหนึ่งอ่ะ เมื่อกี้ผมเห็นอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนเนี่ย ฮัลโหล ไปไหนแล้วนาย ฮัลโหล เฮ้ยเฮ้ยไอ้หลบไอ้หลบลงไอ้หลบลงเก็บเฮ้ยรถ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  รถมารถมา ยิงเลยยิงยิงขู่ยิงขู่ เขาไปไหนแล้ววะ เหลือแต่รถคนหายไปไหน จังหวะนี้แหละ ยิง อ๋อติดก้นติดกำแพง ยิงไม่โดน ยิง โผล่มาโผล่มาโผล่มา ตายนะโผล่มา ไม่ไม่ยิงยิงยิง ยิง ผมยิงไม่โดนมาหลายนัดอยู่นะ เฮ้ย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 โผล่ดิโผล่ดิเฮ้ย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 ปีนทำไมปีนทำไม เฮ้ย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 มันยิงมาจากไหนเนี่ย ผมโดนแจมผมโดนแจม โดนใครแจมไม่รู้ มันไปไหนแล้วเนี่ย ว่ามันยังอยู่ที่เดิม อยู่ที่เดิมมันอยู่ที่เดิม โอ้ยิงไม่แม่นเลยไอ้ไอ้อุ้ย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  หัวแตกหัวแตก หัวแตกเลยหัวแตกแตกเราต้องแบบระแวงเอาไว้ ต้องระวังตัวตลอดเวลา โอ้ยิงก็ยิงไปโคตรเยอะเลยเมื่อกี้เดี๋ยวมันไปไหนละ ไม่รู้อะ ผมไปเก็บ airdrop ก่อน ไหน airdrop อยู่ตรงไหน ว้าว โอ้กดค้างกดค้างกดค้าง มันยังไงยังไงมันอยู่มันอยู่ตรงนู้นอยู่มันอยู่บ้านตรงนู้น มันอยู่บ้านตรงนั้น ผมเห็น ผมเห็น โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เก่ง โอ้ย โอ้ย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  โอ้ยโดนระเบิดเข้าไปเกือบตาย เมื่อนี่คนอันนี้คนแน่นอนอันนี้คนแน่อันนี้คนแน่ปาระเบิดโคตรแม่น มาดิ มาดิ มาดิมาดิมาดิ ไหน อยู่ตรงไหน อยู่อยู่ข้างๆตรงนี้เฮ้ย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  อ๋อ อ๋อมันติด ไม่ไงตายซะ ตายแบบเงียบๆตายแบบเงียบๆเติมก่อนเติมของ โอ้ไอตัวปาระเบิดเมื่อกี้โอ้โหเอาผมเกือบตายอะ ไอตัวปาระเบิดเอาผมเกือบตายเมื่อกี้ เดี๋ยวว่าเข้าวงกันดีกว่าครับทุกคน เข้าวงกันดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เหมือนข้างหน้าเราจะมีคนยิงกันอยู่ละโอ้ยไงไงเห็นเนี่ยผมเห็นเลือดผมเห็นเลือด ปรับเป็นเคาะทีละนัด ปรับเป็นเคาะปรับเป็นเคาะ โอ้ยยังไงยังไงยังไงเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยโผล่มาต่อหน้าอะไรเนี่ย what อยู่ดีก็โผล่มาเลย ไม่เนี่ยโว้ยโว้ยโว้ยเอาเลือดก่อนเอาเลือดก่อน จะตายจะตาย อะไรเมื่อกี้อะไรไม่รู้อยู่ดีก็โผล่เลย เฮ้ย โอ้ยโดนลุมเลยโอ้ยโอ้ย นี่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 เฮ้ยปรับเป็นออโต้ โอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยมั่วซั่วไปหมดเลย อะไรครับเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น อะไรมันมั่วไปหมดเลย ปึ๊บ นี่เยอะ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 โอ้ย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 โอ้โหเมื่อกี้ ถ้าไม่ใช่บอทนะผมตายไปแล้ว ผมรอดมาได้เพราะมันเป็นเพราะเขาเป็นบอทกันแล้วเนี่ย ไม่งั้นผมตายไปแล้ว โอ้โหเจอแบบไม่หยุดไม่พักเลยว่ะ ยิง สู้ครับสู้ เดี๋ยวป้อมเลยก่อน กลัวไม่กลัวไม่กลัว ขาสั่นหมดแล้ว ไม่กลัวจะขาสั่นเฮ้ยอะไรอะ What What มันมันมาไม่พักเลย มากันไม่พักเลยอยู่กันเป็นสิบเลย โดนจากทั่วทุกทิศ โดนทุกทาง แบบที่โล่งๆแบบนี้ผมต้องไปหาที่หลบ เสียเปรียบมาก โอ้ทุกคนนะดูสภาพกระสุนผมจะหมดแล้วเนี่ย ไม่ได้เก็บมาเลยแฮะ ผมต้องยิงแบบประหยัดลูกเลยละ ว่ายิงกันอยู่ตรงไหน เฮ้ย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  เจอคนเจอคนเลยเราอย่าเพิ่งไปยิงเขาดีกว่า เรารอก่อนเรารอก่อน ยิงเรารอตก รอจังหวะ รอจังหวะ เฮ้ยเฮ้ยกระโดดด้วยกระโดดด้วย ยิง ยิง เฮ้ยทำไมเขาหลบโหดจังเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระสุนผมจะหมดแล้ว กระสุนผมจะหมดแล้วเดี๋ยวผมต้องเก็บคนนี้ก่อน เดี๋ยวต้องเก็บคนนี้ก่อนเราต้องการกระสุนนะตอนนี้ ตอนนี้เราต้องการกระสุน แต่คนเมื่อกี้กระโดดกระโดดกระโดดยึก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 เลย ผมยิงไม่โดนเลยเว้ย ยิงเขาไม่โดนเลยนะ ว่ายังไงยังไงยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเพิ่งยิงเราต้องเป็นที่ cover ก่อน เราต้องค่อยๆเข้าไปด้านหลัง เราอย่าเพิ่งเราอย่าเพิ่งยิงเราเราต้องแบบหาที่ยืนหาหาที่หลบดีๆก่อนค่อยยิงเปิดหรือยิงสู้ เพราะว่าก้อนหินตอนนี้กำลังมี ใครอยู่แถวนี้เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยมีคนอยู่ตรงต้นไม้ เอากลายเป็นกล่องมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปืนลั่นปืนลั่นปืนลั่น ปืนผมลั่นปืนผมลั่น ปืนผมลั่นเหรอปืนผมลั่นเหรอ มีขอดมหน่อย มีหกสาม ผมว่าชนะได้นะเนี่ยแล้วแค่ปล่อยให้เขายิงกันไปก่อน กระสุนเราไม่น้อย เล่นแบบ แผนหลบเนียนๆน่ะ หลบเนียนๆ ใช้แผนเนียนๆอยู่เป็นหนึ่งเดียวกับต้นไม้ มีคนอยู่ด้านหน้าผมเลยทุกคน ใครอยู่ด้านหน้าผมไม่รู้ ตอนนี้ผมก็ค่อยๆย่องไป น้องก้อนหินก็ต้องอยู่กับก้อนหินอยู่แล้ว หินก้อนนี้ ผมเชื่อว่าในหินก้อนนี้ครับ หินก้อนนี้ทำให้ผมชนะ แต่ตอนนี้ผมต้องหาตำแหน่งศัตรูก่อน อยู่ใกล้มากอยู่ใกล้มาก มาอยู่แค่ตรงหน้าผมนี่เอง เดี๋ยวเราผมรอจังหวะแล้วก็โอ้โหเขาอยู่โอ้เขาอยู่ด้วยกันว่ะ ว้ายจริง เขาอยู่ด้วยกันเขาอยู่ด้วยกันหมดเลย เขาอยู่ด้วยกันหมดเลย เดี๋ยวรีโหลดก่อน จริง เขาอยู่ด้วยกันหมดเลยว่ะ ผมโดนลุมผมโดนลุมเดี๋ยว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  เดี๋ยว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 หยิบปืนออกมา ยิง ไอ้เอ้ยประตูสุดท้ายตัวสุดท้าย อย่าเอาอย่าเอาสไนยิงหัวผมแตกนะหัวร้องอ่ะ ขอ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 เล่นหน่อยขอเล่นหน่อย เฮ้ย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  ไม่ยิงมาจากไหนไม่รู้อ่ะผมไม่เห็นอ่ะ ผมไม่เห็นว่ะ ไม่เห็นว่าเขายิงมาจากไหนวะ เดี๋ยวเรารอรอรอเขาวิ่งเข้ามาก็เลย เฮ้ยมองไปทางนู้น ยิง ยิง วุ้ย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  ยิง ยิง โดนหรือเปล่าไม่รู้ เฮ้ยวู้ เรียบร้อยเรียบร้อยอะไรนะภูมิใจยิงบอทชนะ ก็ แต่วันนี้เราก็ เป็นแชมป์กันนะครับ แน่นอนว่าถ้าไม่เป็นแชมป์ก็แย่ละ ก็ช่วงนี้ก็จะถ่ายคอนเทนต์แบบ PUBG ลงรัวเลยนะ ก็จากวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ จากนี้ก็ไปละบาย